เขาบอกว่า เมื่อไรก็ตามที่คนเรามีรักเนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นทุกอย่างเนี่ยสดใสเป็นสีชมพูน่ารักมากเปิดว่าไหมครับ
ผมว่ามันก็น่าจะใช่นะครับแต่ว่า บางครั้งผมก็เห็นมันออกมาเป็นสีม่วงๆเหมือนกันครับอา
สีอะไรนะ
สีม่วงครับ
ไปยิงไกลๆเลย <laughs> สีม่วงไปยิงไกลๆเลยครับเรามาพบเรื่องราวของความรักครั้งแรกกันใหม่นะกับนักร้องนักล่าฝันคนต่อไป
ครับ
V7 เนสครับ
ความรักไม่ได้เกิดขึ้นกับหนุ่มสาวคู่ใดโลกของเขาเหมือนจะหยุดหมุนใจของเขาจะพองโตทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงาม
Oh, his eye, made his style look like that on shining. His hair, works perfectly without him trying. He's so wonderful, and I tell him every day. Yeah, I know, when I compliment him, she won't believe me. And it's so a thing that he don't see what I see. But every time he asks me to, I look okay. I say, when I see your face, it's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. Yeah. His lip, I could kiss him all if he lets me. His love, he have nothing is so sexy. He's so wonderful, and I tell him every day. Oh, you know, I never ask you to change. If I was for you searching for it to stay the same. So then everybody asking if you look okay. No, I say, when I see your face, it's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. The way you are, the way you are. 'Cause you're amazing, just the way you are. When I see your face, oh, it's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. How about you smile? Then hold yourself and stay for a while. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. Yeah.
เนส V7 นะครับ โอ้น่าอิจฉาเนาะ
โอ้ฟังแล้วอยากมีคู่บ้างเลยครับคุณอา
ไม่รู้ว่าคุณแมวจะอิจฉาบ้างหรือเปล่าเชิญเลยครับ
<laughs> สวัสดีครับเนส เรื่องของการร้องพี่ว่าสำหรับเพลงนี้เนี่ยพี่ว่าเนสร้องให้กระชับได้กว่านี้คือเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ครับ เทคนิคเนี่ย พี่ว่าโอเคแต่ว่าเรื่องอารมณ์เนสต้องรู้สึกตื่นเต้นหรือว่ากระปี้กระเป๋าในการที่จะ จีบผู้ชายคนหนึ่งคนที่เราเห็นพี่รู้สึกว่า stand in เนี่ยเขาตื่นเต้นกว่าเนสอีก <laughs> ดูแบบว่าเขาก็โอ้ยเขายิ้มเขาแต่ว่าเนสอารมณ์ยังนิ่งเกินไปเพลงนี้เนี่ยมันต้องอาศัยความที่แบบ มันปิ๊งปังอ่ะที่เห็นผู้ชายที่เราชอบอ่ะ เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะนำมาซึ่งการออกเสียงที่มันจะต้องกระชับ แล้วมันฟังดูแล้วมันมีชีวิตชีวาอันนี้นิ่งไปนิดหนึ่งครับนะพัฒนาต่อไป
ขอบคุณครับคุณปูครับ
ครับผม ไม่ได้เจอกันนานนะฮะหลายอาทิตย์อยู่ก็หลังตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้สำหรับพี่นะครับพี่ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีมากๆนะครับดีขึ้นมากแล้ว <laughs> อย่างหนึ่งเลยที่เห็นนะครับก็คือเรื่องของการแสดงระหว่างร้องไปด้วยนะครับวันนี้พี่นั่งดูการแสดงเมื่อสักครู่นี้ก็นั่งหยิกขาตัวเองไปด้วยเพราะเขินไปเลย <laughs> เขินแทนด้วยนะฮะน่ารักดีครับรวมๆน่ารักมากนะครับแล้วก็เรื่องของแสดงไปด้วยแล้วก็ร้องให้ได้นิ่งอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่มันน่าทึ่งนะครับสำหรับพี่ก็ขอให้คงเส้นคงวาหรือดีขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเชิญคุณไก่ครับ
ครับสวัสดีครับน้องเนสครับ พี่ว่า พี่ยังไม่ค่อยชอบอ่ะคือพี่รู้สึกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะเนสจะทำได้ดีกว่าเยอะมากเลยนะครับข้อดีของเราก็คือยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ปัญหาจริงๆมันคือเรื่องการมี blocking เข้ามาการมีตัวแสดงเข้ามาหลายๆอย่างมันทำให้เรากังวลเยอะมากความกังวลมันออกมาทางสีหน้าเยอะทีเดียวนะครับเรื่องการร้องจุดอ่อนของเราก็คือเรื่องจังหวะ groove ต่างๆยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางทีถ้าเกิดไปฟังแบบเหมือนนักร้องอาชีพเอ๊ะคนนี้ร้องแหมร้องได้หน่วงดีเปล่าจริงๆมันร้องไม่ตรงนะครับ แล้วก็มันก็มีส่วนเพี้ยนๆบ้างร้องแบบพอผ่านไปได้นะครับแต่ว่าส่วนเรื่องของ acting ท่าทางหรือว่าอารมณ์ในการร้องอย่างที่พี่แมวบอก มันต้องรู้สึกตื่นเต้นกว่านี้เรารู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนนี้เราเพิ่งจีบหรือว่าเรารักเขาอยู่แล้วเนี่ยเราต้องให้เขามั่นใจ confirm เขาจริงๆว่าเรารักเขามันไม่มีอารมณ์นี้ออกมาเมื่อไม่มีออกมาเนี่ยมันก็ไม่ออกมาทางเสียงถูกไหม อารมณ์เราต้องผลักดันเสียงเราออกมาตัวนี้เป็นจุดสำคัญนะครับถ้าลิงก์อารมณ์กับเสียงของเราได้เนี่ยถือว่า จะดีมากทีเดียวนะครับแต่ไงก็ต้องพัฒนาเยอะเลยครับ
กับเนส
ครับ
V7 ครับ